สุขสันต์วันเกิดน้องอ๊ะอายสกุณาพรเสียงวิหคค่ะพี่น้องคะ
ใช่ มื้อนี้วันเกิดน้องแม่นบ่
ครบ ใช่วันที่ 20 พฤศจิกายน สำหรับอ๊ะอายสกุณาคือมีอะไร
ใช่
ตั้งแต่มาอยู่ในเสียงวิหคมีอะไรให้เราได้ ตื่นเต้นซุมือพี่น้องคะ
ตื่นเต้นแม่นมีความแบบ เด็กคนนี้ก็คือเก่ง พ่อเขาย่างเขามาอยู่เสียงวิหค
ค่ะ
แบบ แป๊บเดียว
เออ
ชั่วค่ำคืนเอาสมาเนาะเออ่
ใช
คนสนใจน้องอะอายมากค่ะเออ
อืม เหมือนกับเป็นกระแสเป็นอะไรให้เราแบบเออทำไมเด็กคนนี้มาแต่ไหนตั้งแต่บอนกเพิ่นเอาลงเฟซเพิ่นนะคะ
อืม แม่นแม่นตั้งแต่เริ่มต้นเนาะ
ค่ะ
แฟนคลับเพิ่นก็สิเห็นอยู่ดอก
อืม
แล้วแฟนคลับก็เอ็นดูน้องมากๆเอ็นดูน้องมากแล้วอยู่ในกลุ่มฮักน้องเนาะเพิ่งสร้างมาบ่โดนเดะสาวคำพ้อย
ใช่ ค่ะ
แล้วคนติดตามคนอยู่ในกลุ่ม37,000แล้ว กลุ่มน้องอาอายตากลมกับพ่อจ๊ะจ๋าหน้ามนน่ะแหม
เออ ค่ะก็คือถือว่าเร็วมากเลยนะเพราะว่าน้องมาอยู่ในค่ายในเสียงวิหคนะคะ
ป๊าดคราวเดียวแม่นถือว่าเร็ว ในเสียงวิหค
ยังไม่ถึง3 เดือนด้วยซ้ำประมาณ 2 เดือนกว่าๆประมาณนี้แหละค่ะ
อา แม่นแล้วพ่อๆแม่ๆ
อืม
FC ก็เข้ามาอวยพรให้น้องอาอายแบบว่าเยอะมากเลยสาวคำพลอยสุขสันต์วันเกิดอาอายน้อยลูกพ่อจ๋าคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้หนูได้ทุกอย่างที่หนูตั้งใจนะอย่าลืมวันแรกที่มายืนอยู่ตรงนี้รักพ่อจ๋าให้มากๆแล้วก็คอย
ค่ะ ค่ะ
support ความรู้สึกแล้วก็เป็นกำลังใจให้พ่อจ๋าแบบนี้เป็นนานๆนะลูกให้หนูเป็นเด็กดีให้หนูเป็นเด็กดีแบบนี้แล้วก็เป็นคนที่น่ารัก
อืม
แบบนี้เสมอต้นเสมอปลายแบบนี้ตลอดไป FC เพิ่นว่าจั่งซี้ความดังน่ะมันไม่คงที่แต่ความดีน่ะมันคงทนค่ะ
ค่ะ เออ โอ
รักอีหลากับพ่อจ๋าเด้อ
้ ค่ะเออ FC เพิ่นเว้าดีแรงค่ะ
FC แม่น FC แม่นเพิ่นเว้าดีแรงแล้วก็เพิ่นก็อวยพรวันเกิดให้นี่ค่ะ
ค่ะ
อยู่ในกลุ่มฮักน้องอาอายนี่ล่ะค่ะ
อืม
อ่า
ถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดที่ดีเลยสำหรับตั้งแต่มาอยู่ในเสียงวิหคก็คือที่ผ่านมากะ
อา อา
จั่งใดล่ะ
FC นี่แหละค่ะเป็นของขวัญวันเกิดที่ดีสำหรับน้องให้กำลังใจส่งกำลังใจให้น้องมากๆแล้วก็ใครเห็นใครก็เอ็นดูใครเห็นใครก็รักอย่างเช่นเพิ่นร้องเพลงคู่กับพ่อเพิ่นนะโอ๊ยแม่ๆพ่อๆแม่
ใช่ อืม แม่น
FC บอกว่าโอ๊ยอยากเห็น moment นี้แหละอยากให้เพิ่นร้องเพลงนำกันเออเข้ากันดีคือหยังนี่จั่งซี้แหม
ค่ะ อืมแต่ก็อีกบ่โดนดอกเดี๋ยวเพิ่นก็สิปล่อยเพลงออกมาค่ะ
อาก็มีปล่อยเพลงคู่ สุขสันต์วันเกิดขอให้หนูเป็นคนดีขอให้หนูเป็นคนที่เก่งแล้วก็เก่งก็อย่าลืมตัวเออเก่งแหละก็คืออย่าแยกวงก็คืออยู่เคียงข้างพ่อจ๋าก็คือพ่อนกอยู่
อื ม อืม ค่ะ อืม
กับเสียงวิหคตลอดไปจั่งซี้แหมแม่นให้อีหล่าเป็นที่รักของคนในเสียงวิหคแล้วก็เป็นที่รักของคนทุกคนFC ทุกคนจั่งซี้แหมโอ้คำอวยพรหลายแรง
ใช่ไปตลอด อืม ค่ะ และตอนนี้คือในกลุ่มก็คือพี่น้องคะเลื่อนไปใส่ก็มีแต่
อา คำอวยพรให้น้องแล้วที่นี่น้องก็ออกมาขอบคุณอยู่นะ
แม น
ออกมาขอบคุณ
ค่ะ
FC พ่อๆแม่ FC ด้วยคลิปสาวคำพ้อยเปิดคลิปเบิ่งดู
อืม อ่า อันนี้เป็นคลิปจากประกายดาวแฟนเพจนะคะคือหมามิตูเนาะเพื่อเอาคลิปหนอออกมาลงนี่
อา อา
ขอบคุณคำอวยพรนะจ้า แล้วก็ขอให้แม่ๆมีสุขล้นๆคืออีหลาเลย
อืมความทะเลนนี่
เพิ่นน่ะ
จ้าแล้วก็
เนาะ
ความน่ารัก
แม่ๆอวยพรให้อีหลาคำใดก็ขอให้แม่ๆเป็นจังซั่นเด้อจ้า
อื
ขอให้งานเยอะๆ
ม
ปังๆเฮงๆรวยๆนะคะน้องอาอาย
ค่ะ อืม
พ่อนกโหพ่อจ๋าลูกจ๋าก็คือแบบว่าเคมีเข้ากันมากพ่อกับลูก
ใช่มีแต่ใครพูดก็คือไปงานแต่ละงานแฟนคลับมารอหน้าเวทีเยอะมากๆพวงมาไล่มาไล่ทั้งหนาโอ้ย
อ่า อืม แม่นแบบว่า อยาก มาไล่หน้าอันเวทีติปหน้าเวทีอู้ยผู้ใดก็เอ็นดูแล้วก็ขอถ่ายรูปขออะไรอู้ทุกงานเลยเอ็นดูมากอยู่อูน้องอาอายกับพ่อจ๋ามาก
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม
แล้วก็เรื่องความปลอดภัยมื้อนั้นเนาะที่เกิดเหตุการณ์แบบว่า คนทะเลาะวิวาทกันหน้าเวทีเราเห็นเฮาเห็นเนาะพ่อนกอะ
เออ ค่ะ
ได้พาน้องอาอายหลบมุมเนาะเออแล้วก็ได้ประกาศ
แม่ก็คือนี่แหละคอยแบบดูแลน้องใกล้ชิดมาก
เออ แม่นดูแลไม่ห่าง
ก็คือเออเฝ้าเฝ้าอัน
ฝ่าพาน้องออกจากหานเพราะว่าน้องก็ยังเป็นเด็กอยู่ไงก็เลยเอออยากแบบดูแลความปลอดภัยของน้องแล้วก็แบบว่าเพิ่นกับผู้ใหญ่แล้วเนาะเพิ่นอาจจะแบบเออถ้าโดนอะไรหน่อยนึงเพิ่นก็จะมีความรู้สึกอันแบบดูแลตัวเองได้ดีกว่าเด็กไงก็เลยเออปกป้องน้อง
อืม ค่ะ อืม เออขนาดเด็กแค่เห็นเขาคนตีกันก็ยังย่านแล้วนะคะ
อืมนี่แหละค่ะพี่น้องมันบ่ได้มีความปลอดภัยอิหยังหลายเลยเดะสำหรับหมอลำนี่
อืม แม่นค่ะ
แทนที่ไปเบิ่งเขาเฮ็ดความม่วนร้องเพลงม่วน
อืม
รำอะไรนี่ให้เราม่วนได้ฟ้อนได้เต้นได้ฟังแหมแทนที่สิไปม่วนอันนี้อิหยังไปทะเลาะวิวาทไปอันนี้กันสร้างความวุ่นวายให้เพิ่นสร้างความเดือดร้อนให้เพิ่นซื่อๆเนาะสาวกับพลอยเนาะ
แม่น อืม ค่ะ
แล้วเวลาเพิ่นเดินทางไปไสนี่ก็บ่แม่นว่าเพิ่นจะมีความปลอดภัย100%เดะพี่น้อง
อืม
เพราะว่าเดินทางไปแต่ละทีน่ะ
ค่ะ
งานกว่าจะเสร็จก็เช้าเช้าอย่างนี้ทุกวันทุกวันแล้วก็แบบนอนก็ไม่ได้เต็มที่ไม่ได้กินไม่ได้นอนเหมือนคนปกติทั่วไปเนาะ
ใช่ อืม ถ้าสิเตยล่าแล้วก็เศร้าก็โอ้
แล้วก็ อืม แม่น่ะก็บ่ได้นอนติดบ้านนอนก็ไปนอนแบบว่าหลังเวทีเอออยู่หม้องใดก็อยู่บางคนน่ะถ่ายคลิปออกมานอนใต้ต้นไม้นอนข้างอันนั้นนี่นอนได้เบิดซุหม้องหมดติล่ะเออชีวิตหมอลำน่ะ
อืม ค่ะ ก็คือใจสู่อีหลีค่ะพี่น้องคะ
ใจสู้ถ้าไม่รักนี่คือทำไม่ได้อาชีพนี้ก็คือแบบ
อืม
นี่แหละก็คืออาชีพไผอาชีพมันนี่แหละเราก็เลยอยากว่าเอออยากสนับสนุนก็เลยอยากออกมาพูดถึงแล้วก็มื้อนี้ก็มาอวยพรให้น้องอาอายมีความสุขความเจริญปังๆมีคนฮักคนเอ็นดูเนาะ
ค่ะ แม่น
เราก็
ขอให้ไปไสก็มีแต่คนรักคนแพง
มีแต่คนฮักคนแพงเราสองคนก็
อืม
สนับสนุนน้องอยู่แล้วคอยทำข่าวดีๆของน้องอยู่แล้วแล้วคอยแบบว่าถ้ามีอะไรอะไรหน่อยนึงเราก็จะออกมาปกป้องน้องมาพูดถึงข่าว่ข่าวจังซี้แหมค่ะ
แม่นค่ะ ใช อืม
นี่แหละเอาเป็นว่าเราสองคนก็ฝากค่ะฝากเอ็นดูฝากให้กำลังใจน้องอาอายแล้วก็พ่อนกเนาะพ่อจ๋าเนาะแล้วก็ทีมงานเสียงวิหคทุกๆคนเนาะเออ
อืม ขอให้มีงานเยอะๆแต่ก็ช่วงนี้งานก็คือหลายมากๆเลยค่ะพี่น้อง
ขอมีงานเยอะๆงานหลายเดือนนี้กะทั้งเดือนแต่ก็ยังไม่ดูนะว่า เขามีงานแทรกหรือเปล่าว่าช่วงวันที่ 20 21 ถึง 24 นี่แหละ เพราะว่าเห็นคิวว่า แต่เรายังไม่ได้เข้าไปดูคิวงานแต่ว่าคันสนใจอยากให้เสียงวิหคไปทำการแสดงหรือว่าติดต่องานก็เข้าไปติดต่อทางเพจเสียงวิหคเลย
ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรถแห่เนาะได้ยินข่าวว่ารถแห่นี่คุ้มคุ้มราคาถูกและมีคนรีวิวว่าเสียงรถแห่ที่เพิ่นไอ
จ้าง
ทำการแสดงนะก็คือโอ้โหเสียงตึมๆเลยค่ะ
เต็มที่เสียงดีลำโพงดีเอออุ้ยบอสนกเป็นสุดยอดอีหลีแหละเพิ่นเฮ็ดอีหยังเพิ่นก็ลงทุนแบบเต็มที่อยู่แล
อืม แมน แล้วคือปี้นี้เสียง
ว อืม
ค่อนข้างสูงเลยคือเสียงวิหคปีนี้อลังการมากๆตั้งแต่มีอะไรเข้ามาเรื่อยๆทั้งที่มีลูกสาวเข้ามานี่ยิ่งอลังการกว่าเก่า
อืม แม่น
ค่ะ
ปังทั้งพระเอกนางเอกแพรวธิดาจั่งซี้เนาะเออ
อืม ใช่นางเอกแพรพิดาก็โอ้โห
เออปังปังเพราะว่าเพิ่งออกรถใหม่เนาะเบิ่งหั้นนี่เนาะนั่นแหละค่ะพี่น้องฝากพี่น้องติดตามกดไลค์กดแชร์พวกเราหน่อยนะคะ
ทำได้เต็มที่ ค่ะ
ให้กำลังใจพวกเราหน่อยในการทำข่าว สิมีเรื่องอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องฟังเรื่อยๆนะคะ ถ้ามีโอกาสนะคะโอเคเราสองคนก็ไปละค่ะ
ค่ะ อืม
สวัสดีค่ะ
ค่ะ